สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่า นี่เป็นแค่ความมันเล็กๆ ที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ twitch.tv/fifatargrean ทุกวันเวลา 2 ทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน เย้ ผม donate กล่องมูลค่ารวม 5,000 บาทไปแล้วนะพี่
อยู่หาที่ด่าน
20 กล่อง
สนามที่แตก
คือตอนนี้ขอแค่ฝั่งแชทที่จะส่งให้ผมเนี่ย ไม่ติด on hold เนี่ยผมว่าผมรับได้หมดละ เพราะผมว่าเซิร์ฟมันน่าจะหายเน่าละเนี่ยมัน on hold อยู่จากเปรี้ยวๆ ซึ่งรออยู่วันที่
อ๋อบอกตอนจบลาว
15 วันตรงนี้ 15 วันตรงนี้ กล่อง Dream and Nightmare นะครับผมปลดล็อกบรรจุภัณฑ์ โอ้หนึ่งในต่อไปนี้ 5 7เอาทำไมมันเปิดยังไงอะ การดำเนินการนี้ต้องใช้กุญแจ เอ้า ทำไมมันเป็นของรางวัลเลเวลไหมทำไมผมต้องมาซื้อ กุญแจมันด้วยวะ ผมจะบอกว่าผมปลดล็อกได้จากเลเวล มันก็ควรจะให้กูเลยไม่ใช่เหรอวะ อ่ะ 87 บาท นี่ไง นี่ไง ไหนมีด อันนี้ก็คือมีด ไอเทมหายากเป็นพิเศษ ตรวจสอบไอเทม โอ้ 5 7 scroll ผมจะดู rate ออกมันบอกไหมเนี่ย มันบอก rate ออกไหมเนี่ย แชท ไม่บอก ไอ้เหี้ยแจ้งตำรวจจับมันดิ ฮึบ ยังไงอะ มันโหลดอยู่เหรอ บักเอา คนจะลุ้น เอาแล้ว ของในกล่องกูมันเป็นไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวบอกนะกูเสียกุญแจฟรี แบบว่ากุญแจหักในอะไรอย่างงี้ กดปิดอยู่ในคลังมาแล้วมั้ง โอ้โห เฮ้ย สีม่วงว่ะ ใช่ไหม สีม่วงว่ะ เฮ้ย สวยอยู่ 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 ม่วงม่วงไม่แย่ ไม่แย่นะครับผม ไม่แย่ครับ เฮ้ย 40 บาท ถือว่าขาดทุนไป 40 บาท จาก 80 บาท เหลืออยู่ 40 บาทนะครับผม นี่ไง โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย ปลดล็อกบรรจุภัณฑ์ ปลดล็อกบรรจุภัณฑ์ เฮ้ย สติกเกอร์ สติกเกอร์ใครวะ เซนี่คือ pro player เหรอ เซโวแชมเปี้ยน ตัวเทพ แล้วก็ อ่ะ ลายเซ็นผู้ชนะเลิศ ก็ต้องเก่งนะมันชนะเลิศ เอาคนเดิมนี่ โอ้โห ไอ้ยี่มันมีคนเป็นล้านไอ้ขอสักขายแม่งเลย เก่งสุดใน CS แล้วเฮียมึงเก่งจริงทำไมลายเซ็นมึงราคา1 หลึง0ไม่ถึง1 หลึงเลยนะ 0.13 บาท วันหลังเอาลายเซ็นฟีฟ่าท้าเกียนเปล่า ไหนว่าสีทองสีม่วงเฮ้ยเฮ้ย Vitality ระยิบระยับว่า Vitality ทีมดังทีมดังเชีย3 บาท2 บาทที่2 บาทเองเหรอ สีม่วง เฮ้ย แฟนาติกระยิบระยับโหนี่ดังกว่าตะกี้วะนี่คือแฟนาติกเลยนะเว้ยแฟนาติกระยิบระยับ เกิน5 บาทกูว่าขอบคุณละเอางี้ดีกว่าอ่ะมา8 บาทครับผมเอาเรื่องขายเลยแล้วกันกูขายแม่งเลยแล้วกัน8 บาทปลดล็อกบรรจุภัณฑ์ เปิดเลยอยู่แล้วครับ8 ดอกครับผม700มาครับเราหวังอันนี้เท่านั้นอย่างอื่นคืองั้นๆหมดยกเว้นสีม่วงกับสีแดงอาจจะพอเล่นได้ถูกต้องไหม เอ้ยอันนี้ถือเอาอยู่นะเอาอยู่นะโอเค เฮ้ย AK Legion of Anubis เชี่ยนี่คือสวยเลยเนี่ย Legion of Anubis ราคาครับ450ถ้าเราเปิดได้2กระบอกถือว่าเราถอนทุนแล้วเฮ้ยโอเคเนี่ยผมมา ฮึบ มันบั๊กอ่ะโอ้อะไรเงี้ย บั๊กอะไรเนี่ย เราออกก่อนออกเข้าใหม่ก่อนนะ โอ้ บั๊กปิด โอ้อุ๊ยอะไรเราสีน้ำเงินกากๆแล้วแค่นั้นเองอะโหออกเลยออกเกมออกเกมออกเกมไม่รู้เลยอะโอ้ ออกก่อนออกก่อน มากล่องสอง ต้องอย่างงี้
อุ้ยได้โกโก้
เฮ้ยกองลูกตาสวยงามมองฉันในตอนที่ฉันกำลังจะยิงแกสิไอเป็ด สวยสวยสวย เหี้ยกระโปง เว้ยไอ้ชิ้นนี่มันออกมาจากถังขยะวะเนี่ยคือเหมือนออกมาจากส้วมอ่ะไอ้สัส โอ้โห กูจับแล้วคือกูจะเป็นบาดทะยักแล้ววะ ยิงเห็ดเป็นบาดทะยักแดก มาเลย เฮ้ยโอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย2077ลาย2077มันแบบกดทีละกดแบบเรื่อยๆเลยไม่ได้เหรอวะฮะ โอ้ยเว้ย อันนี้แบบ2077แบบไม่ถลอกมีอะไรคุ้มไหมเนี่ยกูถามจริง แพงเหรอไอเนี่ยก๊อกวูกเนี่ยเหรอ วะ ขออีกอันหนึ่งดีๆเลยคุ้มเฮ้ย ไอ้เหี้ย กาเกินไอ้ กล่อง Dream and Nightmare 80 บาท เนี่ยไม่รู้ bug เปล่าคือปกติแล้วมันจะ bug ก็ตอนที่เราซื้อกุญแจเนี่ยแหละแต่ว่าเราลองกดดูนะถ้ามัน bug คือเราจะซื้อกุญแจแล้วเราก็ปิดไปก่อนอะไรเงี้ยปิดไปก่อนก็ได้อะ ถ้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไม่ bug เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ bug Dream and Nightmare ที่ว่า ยิงไอ้เหี้ยของอย่างโง่เลยปืนเหี้ยอะไรเนี่ยลายถ้ามองไม่เห็นดูเก่าค่ำคือแม่งผ่านมากี่มือแล้วไม่รู้ไอ้สัตว์ตายมากี่คนแล้วคนใช้เนี่ยกล่อง Danger Zone 87 บาท1กล่อง ดูดิขอแบบกรี๊ดเลยดิกรี๊ดลั่น เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมมันเน่าจังวะ Sneaky Becky Lock and Load ตะไคร่ขึ้นมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเราเปิดกล่อง Snake Bite ก่อนเพราะว่ามันมี1 2 3 4 5 6กล่อง Snake Bite กุญแจ6ดอก ไหนถุงมือกูผมมันได้ยากได้เย็นจริงๆว่ะชัด เฮ้ยอ๋อเฮ้ยมันแอบสวยเหมือนกันนะเออมันเหมือนมันพ่นสีเป็นเหมือนแบบข้างในมันใสอะ กูเอาอะไรก็ได้อะที่แบบสีม่วงขึ้นไปแค่นี้ก็พอละ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่สวยอยู่ อันนี้ผมชอบมันเหมือนเกมเว้ย มันเหมือนเกมไงนี่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้ผมว่าได้อยู่นะเออ เนี่ยปืนแม่งตะปุ่มตะป่ำดีเหลือเกินเลยโอ้โห หุยเอ้ยปืน เรียกว่าอะไรปืนสงครามโลกมาอีกแล้วนะครับผม ด้ามจับเป็นไม้คิดเอาแล้วกันนะครับผมดอกสุดท้าย Snake Bite เฮรอเลย ลูกโม่จังยัดนี่ผม <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งยากเหี้ยๆเลยนี่หว่าจะได้อะไรแบบแต่ละอย่างนึงเนี่ย ลูกโม่จังยัดออกเบิ้ล เฮ้ยน่ารักเอ้ยเอานะนี่เอานะเอานะครับ สองอันเหรอ เอานะไวฟุเอานะครับ M4 แพงมากมา โอ้ย ไอ้เหี้ยไปอีกหน่อยนึงก็ได้แล้วมึงมาหยุดกลางทำไมโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมาอยู่ตรงกลางไอ้ หมดแรงซะก่อน Come on ไอ้เหี้ย กูแม่งจะมีครบแล้วคอลเลกชันจังยัดไอ้สัสยึดแม่งรอดูมีดออกแน่มาเจอกัน โอ้ยยังมี3กล่องเนาะแม่งออกมากระบอกเดียวกัน2อันเหี้ยแล้วนี่กูมีแค่3กล่องเท่านั้นเองอะ กล่องรีคอยแล้วกันอะ เฮ้ย เชี่ยสวยเป็นบ้าเลยคุณ สวยเป็นบ้าครับโอ้โห ไป ขอเฮหน่อยดิ โอ้โหเฮ้ย เฮีย เฮ้ยอ๋อเป็นโพลีแม็กตรงแม็กมันจะใส ต่อไปแกมมาทู เชี่ยอันนี้สวยเว้ยแชท เชี่ย แกมมาทูครับ3กล่อง ถือว่าเริ่มต้นได้ไม่น่าประทับใจเลยนะวงการนี้ทุเรศไอ้เหี้ยโอ้ลายตัวหน้าก็ไม่ได้ อันนี้สวยอยู่นะแต่ตะเกียบมันลายตัวหน้าไอ้น่ารักจะตาย เชี่ยยังดูน่ารัก แต่ไม่เอาละปืนนี้เรามีเยอะแล้ว ขอดีๆไปเลยดีกว่า แม่งบักอีกมา นั่นกาก ก็ไม่มีเหี้ยอะไรให้ลุ้นอยู่แล้วมา เฮ้ย กะโหลกกะโหลกกะโหลกจริงกะโหลกกะลาเฮ้ยโอ้โหกล่องถุงมือว่ะเฮ้ย เชี่ยกล่องถุงมือเชี่ยแต่ละปืนมันโหดละ เปิดหลังสุดเลยดีกว่ากล่องถุงมือดูแม่ของจริง กล่องโคม่าก่อนกล่องโคม่าหนึ่งอัน มากล่องโคม่า อะไรวะนะกะโหลกโอ้โหเฮียมีกะโหลกคนตาย โอ้ยเฮ้ย ลายอย่างทุเรศเนี่ยผม โคม่าตรี เอาหน่อยลูกพ่อ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยนี่โอ้นี่คือวาโลเลนชัดๆอาซีมอฟอาซีมอฟเอ้ยถือว่าได้อยู่นะแต่ว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนตากฝนมามันเหมือนตากฝนมาอาซีมอฟถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้อยู่ แต่ว่าแบบเหี้ยฝุ่นแม่งกังเลยนะครับ อาซีมอฟฝุ่นเขอะเราจะขายได้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย140คุณเหี้ยกูหมดไปประมาณ 1,500 มั้งตะเกีย กูได้แบบเนี้ยชีวิต กูได้แบบเนี้ย สีแดงผ่านไปแล้วเมื่อกี้
อาใจ
เฮ้ยโอ้โหค่ากูเถอะ87
ตัวเอง
บาทนะเฮ้ยไอ้เหี้ยมันถูกๆเหรอวะผมมีประมาณ 4-5 อันละ2 กล่อง ไปครับ เอาหมายถึงที่กำลังจะเปิดใช่ไหมอย่าไปพูดถึงอนาคต รถมันแรง โอ้ my god ยี่ตะกี้กูเกือบได้อะไรอ่ะ เชี่ยโอโรจิมารุไอ้สัส วงการนี้กูบอกเลยว่า ไปทำมาหากินอย่างอื่นเถอะจะมาเอารวยกับตรงนี้นะไปตั้งใจทำมาหากินเถอะครับไอ้เหี้ย ยากเย็นเหลือเกิน อ๋อโอเค เย้ เอาลุย สเปกตรัม 2 last one ซ้ำได้ไงเนี่ยเหลือเชื่อ เยี่ยมปืนมีเป็นล้านโอ้ my god ต่อไปสุดท้ายละกล่องถุงมือโอ้ย มังกร ถ้ากูได้อันนี้กูจะตั้งใจเรียน กูจะตั้งใจเรียนหนังสือ กูจะไม่ดื้ออีกต่อไปมังกรพ่นไฟกูขอแค่นี้ มังกรพ่นไฟ ฮึบ มันผ่านมาเมื่อกี้ เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเคลอะมาเลย ไอ้เหี้ยมันได้สีม่วงมันก็แบบเคลอะ แดงยังไม่มาแดงมาแน่ แดงมา ไม่มีเหี้ยอะไรแดงๆโผล่มาเลยโอ้โหกด quick sell ได้ไหมเนี่ย quick sell ได้กู quick sell ได้ไหม เฮ้ยไม่มีอะไรเลย เอาวะ เอาวะโอเคเหี้ยเอ้ยพอได้ เอาวะเนื้อผมเอาวะสติงเกอร์เอาพอได้วะเหี้ยเขินเล็กน้อย เขินเล็กน้อยเอา Dream and Nightmare เฮ้ยถามจริงหูมีแต่สวยๆดูดิ เนี่ยกูขอได้ไหม เชี่ยยูนิคอร์นเนี่ยยูนิคอร์นอีก แม่งวิบวับเนี่ยกูเอานะเว้ยดูดิไป ไม่มีสีแดงมันมาแน่ข้างหน้าเฮ้ย เอ้ยมันเขอะจังเลยแต่ว่ามันก็พอเป็นสีม่วงอยู่แต่มันเขอะเลยอ่ะ มันเขอะเยี่ยๆเลยครับมันเลอะมากพอได้อยู่นะลายผีนะครับลายผีใช่ไหมเอามาสีม่วงโอเคสีม่วงโอเค สีม่วงโอเค อยากได้สีแดงกับสีอยากได้สีแดงอ่ะ ที่ตะกี้สีแดงผ่านไปนะครับผมเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ลายผีถ้วยแก้วไอ้ มีดฟอลชิออนว่ะ เอาแบบฟุ้งฟ้าฟุ้งฟ้าเลยกล่องนี้ดี skin ขยะนะครับผม มีดฟอลชิออน เฮ้ย โอ้มันโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยถลอกปอกเปิกหมดแล้ว Yellow Jacket ตัวต่อนะครับผม แม่งถลอกปอกเปิกหมดแล้ว ใช้ไม่ระวังเลย โอ้ยเหี้ย ตายแน่เลยวะ เดี๋ยวแชท โอ้ ไปดู ปฏิบัติการ Wildlife 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 กล่อง Wildlife จงจิ้มเลยไหนแพง เฮ้ย 0.13เหรอโอ้โหมันก็เลอะอ่ะมันเลอะชิบหายเลยอ่ะเยี่ยมทำความสะอาดบ้างดิ ผมได้แบบนี้คุณ
Bye, have a great time.
เอ้ ยเฮ้ยปืนคู่ชีวิตกูที โอ้ โคม่า3 1 2 3 4 5 6ขอแบบขอแบบหน่อยดีวะขอหน่อย6กล่อง โคม่า3ขอแบบไอ้นั่นเลยอะเอาแบบให้กูไปลงแวดวงอีสปอร์ตเลยอะแบบว่าฟีฟ่าTargrean เปิดได้มีดราคาบาๆอย่างเงี้ยเห็นเอามาลงยังเลย ขอกูลงแบบนั้นเลยอะแวดวงอีสปอร์ต 60,000 บาทอะไรเงี้ย เอาแบบนั้นอะเนี่ยผม ไป บักอีกงั้น auto งั้นปิดนะครับ3 2 1ไป มี ก็ไม่รู้นะครับผม ไอทีนึงโคม่า3อะไรผ่านหน้าไปเยอะๆยี่แม่งแสกกลางมาเป็นสตาร์เทคสเปกเตอร์ สีทองมาหน่อยดิ ให้มันสมกับความตั้งใจสีแดงก็ได้นะจ๊ะลุกจุ๊บอุ้ยถุยถุยถุยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สเปกตรัมทูอุ้ยมันได้ยากสิยิ่งกว่าแบบ หน้าตู้ของพวกเกมกาชาเกลือๆอีก เฮ้ยเหี้ยลายไม้เนี่ยครับผม ขอเฮียหน่อยดีแล้วสีทองอ่ะสีทองมันยากยังวะ หุย หุยเฮียอันนี้นะอันนี้ใหม่ด้วย 0.06 แชทเชี่ยอันนี้สวยแล้วใหม่ครับสวยและใหม่กริปเลยอันนี้กริปเลยอันนี้ได้อยู่อันนี้เอาอันนี้เอากดที่กุญแจมั่ง ไม่ต่างหรอกไอ้พวก จอมขมังเวทมาอีกแล้วไอ้ เฮ้ย เชียวเคเคอีชา 0.1 กดที่กุญแจบ้างโอ้ไปเลยกดที่กุญแจบ้างอย่าไปกดที่กล่อง โอมจงมา โอม ไม่เอา เฮียกูเห็นจนเบื่ออะไรปืนเฮียเนี่ยนะครับผม ชีวิตกูจบสิ้นนั่นนะ เฮ้ย นี่มันของเด็กเล่นอะไรเนี่ย ฮะ40 บาทเหรอเชี่ยคุณมัน 0.002 อันเนี้ย ST ด้วย60 pattern โหดนะแพงดูราคาก่อนโคตรใหม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ไงใช่ไหม ไม่แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ เฮ้ย218 บาทครับผม218 บาทนะครับเย็ดเค นะครับผม ไม่ได้เสี้ยวที่กูเสียไปเลยครับพูดตรงๆนะครับผมกูจะต้องการ218 บาทมาเพื่ออะไรในเมื่อกูเสียไปเยอะขนาดนี้ ย่อยด่วน เฮ้ย 0.16 เขินเล็กน้อยนี่ครับผมเขินเล็กน้อยนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ว่าไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ยสีม่วงคือแบบว่า10 อันไปม่วงอ่อนแม่งไม่ค่อยคุ้มว่ะแชท ม่วงลายโง่มันถูกพี่ไม่กี่บาทไม่แล้วเราต้องมานั่งเช็คเหรอมันลำบากไง ไอ้เหี้ยม่วงอย่างเงี้ยทิ้งไปเลยเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยมีเป็นล้านเลยแต่ว่าเราจะดูทีละอันนะ 0.4 ทิ้งไหมครับผม อันนี้แหละไอสัตว์ตะไคร่ขึ้นเนี่ยไป ไป เนี่ยสภาพสงครามโลกเนี่ยไป เนี่ยไปดูเรื่อง เนี่ยโอ้โหไปมึงอะเงี้ยครับผม เฮ้ยนี่ผมไม่ค่อยชอบว่ะ 0.16 ไป โอเคฮะ อันนี้ถือว่าโอเคปะ เซตนี้ มา ฮิป แน่นอนว่ามันบั๊กต้องไปดูตรงนี้ป้าบเข้าไว้ แอร์ล็อก สภาพสงครามอีกแล้ว สวยเหรอสวยก็เหี้ยแล้วดูขี้มือนี่ มึงดูขี้มือเนี่ยมึงดูขี้มือ77 บาท77 บาทปะ นี่คือเซตที่เราได้มานะครับผม สวยงามนี่ครับผม นี่
เฮ้ยมึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย